อย่างที่รู้กันดีเลยนะคะสำหรับแฟนคลับหน้าเก่าหน้าใหม่ของหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มท็อปทศพลค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความกตัญญูแล้วก็ความสามารถเนี่ยรอบด้านมากๆและในช่วงนี้นะคะดูเหมือนว่าหนุ่มท็อปของเราจะฮอตเป็นพิเศษค่ะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีผลงานออกมาให้เรานะคะได้รับชมแบบไม่ขาดสายแล้วแต่ละเรื่องค่ะก็มีกระแสและก็เป็นที่พูดถึงนะคะสนั่นโลกโซเชียลเลยทีเดียวแล้วทำให้หลายๆคนค่ะก็สมัครขอไปเป็นแฟนคลับของหนุ่มท็อปกันรัวๆเลยด้วยและส่วนหนึ่งนะคะที่แฟนๆเนี่ยเขาจับตามองกันก็เรื่องหัวใจของเจ้าตัวเนี่ยแหละที่เจ้าตัวนะคะเปิดใจว่าชอบสาวก้อยอรัชพรแล้วหลังจากนั้นก็มีโมเมนต์ไปเดินป่าด้วยกันนะคะแฟนๆก็คือจับจิ้นกันใหญ่เลยด้วยความที่คู่นี้นะคะเคมีเข้ากันมากๆอะไรหลายๆอย่างก็ดูจะเหมือนมีความชอบนะคะที่เหมือนกันงานนี้นะคะสำหรับเรื่องหัวใจก็ต้องรอดูรอลุ้นกันต่อไปค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่แฟนๆแต่ว่าเพื่อนๆแล้วก็คนรอบตัวนะคะคนในวงการบันเทิงด้วยกันเองก็ลงเรือเชียร์คู่นี้ด้วยเหมือนกันค่ะงานนี้มาดูเรื่องราวความน่ารักนะคะที่หนุ่มท็อปเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องที่น่ายินดีจะเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ 2025 ผ่านทางช่องค่ะกตัญญู Tonight ซึ่งก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะเป็นตอนสุดท้ายเลยแหละที่พิธีกรเนี่ยเขาถามว่าเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในปีนี้สำหรับท็อปเนี่ยคือเรื่องอะไรงานนี้นะคะหนุ่มท็อปของเราเนี่ยยิ้มปลื้มปริ่มมากๆพร้อมกับตอบคำถามเลยค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้ผมมีเรื่องยินดีในชีวิตตัวเองหลายเรื่องมากแต่ที่น่ายินดีแล้วก็แฮปปี้มากก็คือมีช่วงที่ผมเนี่ยไปพักผ่อนที่เขาใหญ่แล้วคุณแม่อยู่ที่อิตาลีมันเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณแม่เนี่ยเลี้ยงผมมาไม่เคยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยเพราะว่าเขาต้องเก็บเงินให้ผมเนี่ยเรียนแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมได้เป็นคนที่ support เป็นคนที่ได้ให้เขาเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ต่างประเทศซึ่งเขาเนี่ยก็ไป17วันเลยในอายุตอนนั้นก็คือ77ของเขาเขาไปเดินเขาที่อิตาลีไปนู่นไปนี่ไป road trip กับเพื่อนแล้วเขาก็ส่งรูปกลับมาแบบว่าเขามีความสุขมากๆแล้วหนุ่มท็อปนะคะก็เปิดใจต่อว่าขณะเดียวกันเนี่ยผมที่ทำงานเหนื่อยๆมากๆผมก็ได้มี gap เวลาของตัวเองไปพักกับพี่ที่เขาใหญ่ไปวิ่งไปกินอาหารดีๆออกกำลังพักผ่อนมันเป็นวันที่ผมเองเนี่ยรู้สึกว่าผมเองได้พักแล้วแม่ผมเองก็ได้พักแบบว่าเราไม่ต้องกังวลอะไรผมชอบมากในปีนี้ในขณะที่ลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขด้วยโดยระหว่างที่พูดไปนะคะท็อปก็ยิ้มตามตลอดทั้งการให้สัมภาษณ์เลยแหละค่ะบอกเลยว่าเป็นความแฮปปี้นะคะที่มาจากใจจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวในปีนี้นั่นเองค่ะด้านแฟนๆนะคะก็คือแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักกันใหญ่เลยแล้วก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ายกให้เป็นอีกหนึ่งหนุ่มยอดกตัญญูของวงการบันเทิงไปเลยล่ะค่ะแล้วก็อยากจะเห็นความน่ารักนะคะของหนุ่มท็อปแล้วก็คุณแม่ บ่อยๆ ผ่านทางโซเชียลด้วย ยังไงนะคะ ใครเป็นแฟนคลับของหนุ่มท็อปหรือว่าแฟนคลับของคุณแม่ของท็อปเองด้วยเนี่ยก็รอติดตามโมเมนต์น่ารักน่ารักกันผ่านทางโซเชียลได้เลยค่ะ หลายๆคนนะคะจะต้องยิ้มตามไปกับความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้อย่างแน่นอน